อ่าสวัสดีพี่น้องป้องไป เอฟ ซี ทั้งช่องบ่าวภูมิ Official เนาะเป็นไดพี่น้องลาวพัฒนาเฮาก็ออกเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะไผมานกันนะพี่น้องสำหรับผลลาวพัฒนามื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ สามแปดศูนย์หก ศูนย์ห้าพี่น้องโอ้ยพี่น้องจุมเจ้าเบิ่งหรือว่า มีแต่ศูนย์เนาะพี่น้องเนาะนี่ ศูนย์ห้าศูนย์หกพี่น้องนี่ โอ้ยเนาะพี่น้อง นี่ ออกตัวกลับนี่พี่น้อง หกศูนย์ศูนย์หกข้างล่างนี่พี่น้องนี่ นี่ เลขวินกันเนาะนี่เข้าเบิดเลยพี่น้องนี่ศูนย์ศูนย์ห้าเนาะพี่น้อง แม่พี่น้องเนาะ มาตัวกราฟเนาะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาเฮาเนาะ เข้าที่ตัวกราฟศูนย์หกหกศูนย์เนาะพี่น้อง เนี่ยก็ถือว่าแตกเนาะพี่น้องเนาะอีกสูตรไอ อี พี ที่สองเนาะพี่น้อง อี พี หนึ่งก็ให้เด่นหกกับห้าเนาะพี่น้องก็ถือว่ามาทั้งสองเนาะพี่น้องเนาะ ไหนนะ นี่เนาะพี่น้องเนาะสำหรับ อี พี ที่หนึ่งก็เนาะนี่ ให้เด่นห้ากับหกพี่น้องนี่ ก็มาทั้งสองเนาะพี่น้องแต่ว่าเจาะบ่เข้าเนาะนี่ สุดเจาะมันบ่เข้าเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับลาวพัฒนาเฮาเนาะนี่ สามแปดศูนย์หกศูนย์ห้านี่เด่นห้ากับหกมาทั้งสองโตเลยพี่น้องสำหรับตัวเด่นมันเนาะ สำหรับตัวเด่นเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่ามาเนาะ มาตามกันต่อเลยบัดนี้พี่น้อง มาตามกันต่อเนาะพี่น้องเนาะสำหรับงวดวันที่ ที่สี่เด้อบัดนี้พี่น้องเนาะงวดวันที่สี่เนาะเดือนวันที่สามแม่นบ่ล่ะงวดวันที่สี่เนาะบัดนี้ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาเฮาเนาะตามกันต่อเลยพี่น้อง มาตามกันต่อของงวดวันที่สี่เด้อพี่น้องบัดนี้ อ่าตามกันต่อเนาะงวดวันที่สี่ แนวทางลาวพัฒนาเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ปังเนาะพี่น้องปังมาทั้งบนทั้งล่างเลยพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่ภูมิเจาะบ่เข้า เจาะเข้าแต่สูตรที่สองเนาะสูตรแรกบ่ภูมิให้เด่น ห้ากับหกอยู่พี่น้อง แต่ว่ามันมาศูนย์หกศูนย์ห้าเนาะพี่น้องเนาะโอ้ มาเลขวินพี่น้อง งวดวันที่สี่เด้อพี่น้องเด้อ งวดวันที่สี่ หกเจ็ดพี่น้อง ความจำบ่ภูมิกับบ่หลายพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี คนใดมีกัดก็ส่งมาให้บ่ภูมิเด้อพี่น้องเอ้ยความจำโทรศัพท์บ่ภูมิน้อย อัดแป๊บเดียวก็เต็มเลยพี่น้อง ให้เด่น บ่ภูมิให้เด่นเด้อพี่น้องเด้อสำหรับวัน วันพุธนี่เนาะ วันพุธวันที่สี่นี่บ่าวภูมิให้เด่นสี่กับห้าเด้อพี่น้อง อ่ะบ่าวภูมิให้เด่นสี่กับห้าเด้อพี่น้องเด้อสำหรับงวดวันพุธเนาะ ให้เด่นสี่กับห้าเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวภูมิให้เด่นสี่กับห้าเด้อพี่น้อง สำหรับงวดวันพุธเนาะ อืมบ่าวภูมิให้เด่นสี่กับห้าพี่น้อง บัดนี้เราก็มาจับคู่กันเลยพี่น้องบัดนี้ สำหรับงวดวันพุธเนาะพี่น้องเนาะ สี่ศูนย์มันสิมาบ่พี่น้องบ่น่ามาเนาะพี่น้องเนาะสี่ศูนย์นี่ บัดนี้บ่าวภูมิสิจับคู่ให้เด้อพี่น้อง สี่สาม สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้านี่เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับหลักสี่เนาะนี่ บาดนี้ห้าเด้อพี่น้อง ห้าสาม ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้าพี่น้อง เนี่ยบ่าวภูมิต้องรีบอัดเด้อพี่น้องเดี๋ยวความจำบ่าวภูมิสิเบิดก่อนพี่น้อง ความจำมันน้อยพี่น้องอัดแป๊บเดียวก็เต็มเลยพี่น้องเอ้ยนี่ บ่าวภูมิให้เด่นสี่เนาะนี่ สำหรับงวดวันพุธเนาะเด่นสี่เด้อพี่น้องเด้อวิ่นบนล่างคือเก่า บนล่างคือเก่าเด้อพี่น้อง อ่า นี่เด้อพี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวความจำบ่าวภูมิสิบ่พอเนาะพี่น้อง เนี่ย ไผปังกันได้พี่น้องสำหรับมื้อนี้เนาะ ปังเลยพี่น้องเนี่ย แตกศูนย์หกหกศูนย์เนาะพี่น้องเนาะเนี่ยสำหรับชุดวินนี่ก็ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้าเนี่ยพี่น้อง แต่ว่าบ่าวภูมิบ่ได้ไปจับคู่ให้เนาะสำหรับเลขวินมันเนาะเนี่ย แตกที่ศูนย์หกหกศูนย์เนาะพี่น้อง อ่ะ แคปหน้าจอไว้ด้วยพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางลาวพัฒนาเนาะเนี่ย เอาเด้อพี่น้องเด้อเอาเด้อเนี่ย ลาวพัฒนาเนาะพี่น้องหลักร้อยแบบนี้พี่น้อง หลักร้อยบ่าวภูมิให้ เจ็ดกับแปดเด้อพี่น้องเด้อหลักร้อยนี่เนาะสำหรับ วันพุธนี่บ่าวภูมิให้เจ็ดกับแปดเด้อหลักร้อยนี่พี่น้องนี่ เอาแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อนี่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยบ่าวภูมิให้ลาวสายด่วนอีกช่อง YouTube บ่าวภูมิอีกช่องหนึ่งเนาะเข้าตรงๆเลยพี่น้อง ห้าศูนย์ศูนย์ห้าเนาะอันนั้นมาบนเนาะพี่น้องเนาะ อ้าวสำหรับคลิปนี้บ่าวภูมิก็ฝากเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวภูมิ Official เด้อพี่น้องเด้อ ความจำบ่าวภูมิน้อยพี่น้องอ้าวสบายดีพี่น้อง